สวัสดีพี่น้องจ๋า มากินแจ่วข้าวปุ้นนำกัน <laughs> หิว อยากกินแจ่วข้าวปุ้น อยากกินตั้งเมื่อคืนนี่ล่ะ อดเอา คืนเดึกๆได้หาทุ่ม ทำผักเสร็จ มามาพี่น้องมา แจ่วข้าวปุ้นก็เฮ็ดบ่ยากเด้อพี่น้อง ตำพริกคือเฮาสิตำบักหุ่งนี่ล่ะ เฮาก็ใส่ต้นหอมก็ได้ มีขิงก็ใส่ขิง แล้วแต่ผู้ชอบ มีกระชายก็ใส่กระชาย ตำด้วยกัน ใส่น้ำปลาร้าก็เอาขนมจีนลงไป มันก็ผักแซ่บผักหลาย น้ำปลาร้าคุมื้อเป็นน้ำปลาร้าต้มเนาะ กินปลาร้าต้มพี่น้อง ปลาร้าต้มปลาร้าขวดละคุมื้อนี้ อยากก็แซ่บอยู่พี่น้อง คืออยากก็แซ่บโลด จักนาทีละมั้ง คันห่อมันก็คำใหญ่พี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเราขนมจีนบีบใหม่ๆพี่น้องขึ้นมาจากน้ำตำแจ่วไว้ท่า ผักลวกหรือผักสดก็แล้วแต่เรามัก กินกับผักลวกก็แซ่บคัก วุ้นเส้นยาวยาวบ่ต้องเด็ด เอาใส่เลย ขอบคุณยายจำลองคันหิวมาเนี่ย กินผู้เดียวก็แซ่บกินหลายคนก็แซ่บคือเก่า โดยส่วนมากยายจำลองสิอยู่คนเดียว กินคนเดียว ลูกก็ไปขายของ ขายของให้กินไผกินมัน เขามาบ้านบางเที่ยเขาก็อิ่มมาก่อน เราอยู่บ้านเราก็เฮ็ดกินเองอยากหยังก็เฮ็ดกินไป เขาซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้ เราก็กินเท่าที่เรามัก มักอันใดก็กินอันนั้น ส่วนมากมักกินหน่อไม้หลาย อาหารดีดีเป็นหมึกเป็นกุ้งยายก็กินบ่ได้ ยายแพ้อาหารทะเล แต่กินน้ำปลาร้านี่กินแล้วก็ได้ไปกินยาเดะนี่ อืม มันเป็นปลาร้าปลา ใส่ปลาทูเนาะ ยาแก้แพ้ขาดบ่ได้ ยาแก้แพ้ต้องมีไว้ประจำ ไปซื้อร้านหมอมาไว้ แต่ก่อนนี่ ไปฉีดยา เพิ่นก็เอายาแก้แพ้ให้ ก็เลยได้ไปซื้อแต่ร้านเพิ่นล่ะ บ่ได้ไปฉีดดอกคุมื้อนี้ไปไปซื้อเอายามากินโลด มันบ่ค่อยง่วงแรงง่วงน้อยน้อย แต่คันเม็ดขาวขาวน่ะ มันสิง่วงแรง คันกินแล้วแล้วมันก็ยังอยากคันอยู่เม็ดขาวขาว แต่อันนี้สามเม็ดน้อยน้อย มีสีขาวเม็ดน้อยน้อย กลมกลม มนมนน่ะสีหนึ่ง แล้วก็สีส้มเม็ดหนึ่ง ก็เม็ดยาวยาวอีกขาวเขียวเป็นปอก กินลงไปจักคราวหนึ่งเซาคันปานปลิดทิ้ง แต่คันเรากินใหม่มันก็คันใหม่ แต่เราต้องกินซะก่อน กินที่เรามันคันน่ะเรากินซะก่อนแล้วจั่งค่อยกิน กินยา กินลัดไว้ก่อนบ่ได้ ยายก็เลยบ่อยากกินกุ้งบ่อยากกินหมึก เพราะว่ายายก็บ่ค่อยอยาก กุ้งดิบนี่ยายยังบ่กินเลยกุ้งดิบกุ้งใหญ่นี่กุ้งที่ฝอยยายกินอยู่ กุ้งทะเลนี่เขาเฮ็ดกินดิบดิบมัน กุ้งแช่น้ำปลานั่นน่ะโอ้ยายบ่กินเด้อ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่